สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วง แมวตาเพชรเล่าตำนาน ในซีรีส์สี่เสือแห่งสุพรรณบุรี ในสองตอนที่ผ่านมา เราได้เจาะลึกเรื่องราวของเสือมเหศวร ผู้เริ่มต้นจากความแค้น และเสือฝ้าย จอมพลผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นอาจารย์ของเหล่าเสือ และในวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงศิษย์เอกอีกคนของเสือฝ้าย ชายผู้ที่แม้จะเป็นโจร แต่ก็ได้รับการยกย่องสูงสุดว่า เป็นสุภาพบุรุษแห่งบางปลาม้า เขาคือ เสือใบ ก่อนที่ชื่อของเสือใบจะกลายเป็นที่กล่าวขาน เขาคือ นายใบสะอาดดีครับ เป็นลูกชาวนาธรรมดาธรรมดา แห่งบ้านพันตำลึง จังหวัดสุพรรณบุรี ชีวิตของเขาก็เหมือนกับคนส่วนใหญ่ในยุคนั้น คือการทำนาเลี้ยงชีพ ไม่ได้คิดเรื่องการเป็นโจร หรือการต่อสู้กับอำนาจใด ๆ แต่แล้วในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ขณะที่นายใบอายุได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ปี จุดเปลี่ยนแรกของชีวิตก็มาเยือนครับ มันเริ่มต้นจากโจรวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับ บุกเข้ามาที่บ้านของเขา และขโมยควาย ซึ่งเป็นหัวใจและเครื่องมือทำมาหากินเพียงอย่างเดียวของครอบครัวไป แต่น่าแปลกครับ ตอนนั้นนายใบกลับไม่ได้โกรธแค้นอะไรมากมาย เขาคิดเสียว่ามันคือการฟาดเคราะห์ เสียทรัพย์สินไป ดีกว่ามีใครต้องเสียเลือดเสียเนื้อ เขาปล่อยผ่านครับ แต่ความเมตตาของเขากลับถูกมองเป็นความอ่อนแอ ไม่กี่เดือนต่อมา โจรกลุ่มเดิมที่ได้ใจ ก็ย้อนกลับมาปล้นบ้านของเขาอีกครั้ง และครั้งนี้พวกมันไม่ได้เอาแค่ของมีค่า แต่พวกมันยังฉุดคร่าเอาน้องเมียของเขาไปด้วย และนั่นคือจุดแตกหักครับ การขโมยควายคือการปล้นทรัพย์ แต่การฉุดผู้หญิงคือการหยามศักดิ์ศรีกันถึงในบ้าน ความอดทนของลูกผู้ชายที่ชื่อใบได้ขาดสะบั้นลง นายใบคว้าปืนกระบอกเดียวที่มีออกตามล่าโจรกลุ่มนั้นเพียงลำพัง บุกตะลุยเข้าไปด้วยความเดือดดาล สุดท้ายเขาสามารถชิงตัวน้องเมียกลับคืนมาได้อย่างปลอดภัย และปิดบัญชีแค้นด้วยการสังหารโจรกลุ่มนั้นไปสองสามศพ เขาทำในสิ่งที่ลูกผู้ชายพึงกระทำเพื่อปกป้องครอบครัว แต่ในสายตาของกฎหมาย เขาคือฆาตกร นายใบถูกตำรวจตามล่าทำให้เขาไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตชาวนาแบบเดิมได้อีกต่อไป เขาจึงต้องหนี และที่พึ่งเดียวของลูกผู้ชายที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ด้านมืดในยุคนั้น ก็คือ ชุมโจรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เสือฝ้าย เสือใบใช้ชีวิตอยู่กับเสือฝ้ายนานถึง สี่ ปี เรียนรู้วิชาและซึมซับอุดมการณ์การปล้นคนรวยช่วยคนจนมาจากอาจารย์ของเขา แต่แล้วอุดมการณ์ที่เขาศรัทธาก็ถูกท้าทายครับ โดยอาจารย์ของเขาเอง เรื่องนี้เป็นตำนานที่เล่าขานกันมากครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เสือฝ้ายเกิดไปหมายตาเด็กสาวชาวบ้านคนหนึ่ง และเตรียมจะใช้กำลังฉุดกระชากเธอมาเป็นเมีย เด็กสาวผู้โชคร้ายคนนั้น รู้กิตติศัพท์ของเสือใบดีว่าท่านเป็นคนมีคุณธรรม จึงแอบมาขอความช่วยเหลือจากท่าน นี่คือสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับ ฝั่งหนึ่งคือเด็กสาวผู้บริสุทธิ์ อีกฝั่งคือเสือฝ้าย อาจารย์ผู้ให้ที่พักพิง และเป็นจอมพลผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน แต่เสือใบเลือกแล้วครับ เขาเดินเข้าไปหาเสือฝ้ายตรงๆ และพูดขอร้องให้อาจารย์ของเขาล้มเลิกความคิดนั้น การกระทำนี้ถือว่าเสี่ยงตายอย่างมากครับ แต่ด้วยสัจจะและความเป็นสุภาพบุรุษในใจมันค้ำคออยู่ เสือฝ้ายซึ่งก็มีคุณธรรมในใจอยู่บ้าง เมื่อถูกลูกศิษย์ที่ไว้ใจถักท้วงต่อหน้า ก็ยอมทำตามโดยดี แต่แน่นอนครับ ในใจย่อมขุ่นเคืองที่ถูกลบเหลี่ยม เสือใบรู้ตัวดีว่า อยู่ต่อไปคงมองหน้ากันไม่ติด เขาจึงตัดสินใจแยกตัวออกมา ตั้งชุมโจรของตัวเอง และนี่คือจุดกำเนิดอย่างเต็มตัวของสุภาพบุรุษเสือใบ การปล้นของเสือใบนั้น มีศิลปะและหลักการที่ชัดเจนยิ่งกว่าเสือคนไหนๆ หนึ่ง เป้าหมายต้องชัดเจน เขาจะปล้นเฉพาะเศรษฐีหน้าเลือดที่โกงชาวบ้านมาเท่านั้น ถ้าสืบรู้ว่าเศรษฐีคนไหนรวยแต่ใจบุญ ชอบช่วยเหลือคน เสือใบจะไม่แตะต้องเด็ดขาด สอง ต้องมีวิธีการที่สุภาพ เขาจะไม่บุกเข้าไปปล้นฆ่า แต่จะใช้วิธีเข้าไปขอเจ้าทรัพย์อย่างนิ่มนวล และมีกฎที่น่าทึ่งคือ เขาจะเอาทรัพย์สินไปเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ที่เหลือจะทิ้งไว้ให้เจ้าทรัพย์ได้ทำทุนต่อ และมีกฎเหล็กคือ ห้ามทำร้ายเจ้าทรัพย์เด็ดขาด ยกเว้นจะขัดขืนต่อสู้ และ สาม ต้องรู้จักแบ่งปัน ทรัพย์สินที่ปล้นมาได้ จะถูกนำไปแจกจ่ายให้คนจนทันที เพื่อให้พวกเขามีเงินไปซื้อที่นา วัว ควาย ไว้ทำมาหากิน เขาไม่ได้ปล้นเพื่อตัวเอง แต่ปล้นเพื่อสร้างสมดุลให้สังคมในแบบของเขา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ความเป็นเสือของเขายังได้ทำประโยชน์ให้ชาติด้วยการเข้าร่วมกับขบวนการไทยถีบ คอยดักปล้นอาวุธและยุทธปัจจัยของทหารญี่ปุ่น จากขบวนรถไฟ ซึ่งที่มาของชื่อก็ตรงตัวครับ คือการถีบของมีค่าลงมาจากตู้รถไฟนั่นเอง แน่นอนครับ ชื่อเสียงของเสือใบ ก็ต้องมาพร้อมกับเรื่องราวความอยู่ยงคงกระพัน ว่ากันว่าท่านสามารถสะเดาะโซ่ตรวนได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่สิ่งที่ทำให้เสือใบแตกต่างจากเสือคนอื่น คือท่านเป็นเสือคนเดียวที่ออกมาเฉลยเคล็ดลับเหล่านี้ด้วยตัวเองในภายหลัง ท่านเคยให้สัมภาษณ์ว่า จริงๆ แล้วท่านไม่ได้มีของดี หรือวิชาอาคมอะไรมากมาย ที่รอดจากคมกระสุนมาได้บ่อยครั้ง เป็นเพราะปืนของตำรวจสมัยก่อนมันห่วยครับ ท่านบอกว่ามันเป็นปืนรุ่นเก่าที่เรียกว่าพระรามหก ซึ่งมันยิงออกบ้างไม่ออกบ้าง ผิดกับปืนของพวกเสือที่เป็นปืนรุ่นใหม่กว่า และดูแลอย่างดี
ส่วนเรื่องการสะเดาะโซ่ตรวน เคล็ดลับก็ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ ท่านเล่าว่าเสือทุกคนต้องฝึกดัดมือดัดแขนให้อ่อนเหมือนนักแสดงลิเก และเมื่อถูกจับมัดด้วยโซ่ตรวน ท่านจะใช้สบู่ หรือบางครั้งก็แอบใช้ปัสสาวะของตัวเองผสมกับสบู่ มาถูให้เกิดฟองลื่นๆ แล้วทาไปที่โซ่และข้อมือทำให้สามารถรูดมือออกมาได้อย่างง่ายดาย นี่คือภูมิปัญญาของจอมโจรครับ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่ถึงท่านจะปฏิเสธเรื่องอภินิหาร คนที่เคยเจอก็ยังเล่าว่าเคยเห็นท่านถูกแทงด้วยมีดเข้าที่เอว แต่กลับไม่ระคายผิวเลยแม้แต่น้อย ความจริงเป็นอย่างไรคงมีแต่ท่านที่รู้ ทางการต้องการตัวเสือใบมากครับ ค่าหัวสูงถึง หนึ่งหมื่น บาท และผู้ที่รับหน้าที่ไล่ล่าเขาก็คือพลตำรวจโทประชาบูรณธนิต นายตำรวจผู้ได้รับฉายาว่านายพลหนังเหนียว นายพลประชาทำการบ้านมาดีมาก ท่านรู้ว่าเสือใบหนีไปไกลถึงกาฬสินธุ์และท่านก็รู้เคล็ดลับการสะเดาะโซ่ตรวนของเสือใบด้วย ดังนั้นท่านจึงวางแผนอย่างรัดกุม เมื่อบุกเข้าจับกุมตัวได้ ท่านสั่งให้ลูกน้องใช้โซ่ตรวนสำหรับคล้องคอแทนการคล้องข้อมือ เมื่อเจอแผนนี้เข้าไป สุภาพบุรุษเสือใบก็หมดหนทางสู้ และถูกจับกุมตัวในที่สุด เสือใบถูกตัดสินประหารชีวิต แต่ชะตาชีวิตของเขาก็ยังมีปาฏิหาริย์ เขาได้รับการลดหย่อนโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต เนื่องในวโรกาสมงคลการประสูติของรัชกาลที่สิบ และต่อมาก็ได้รับการลดโทษอีกครั้ง หลังจากที่เขาได้ทำความดีความชอบครั้งใหญ่ นั่นคือการช่วยเหลือผู้คุมจากเหตุจราจรในคุกบางขวาง จนนิ้วของตัวเองเกือบขาด สุภาพบุรุษเสือใบใช้ชีวิตในเรือนจำนานเกือบ สิบเจ็ด ปี เมื่อพ้นโทษออกมา ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์และหลังจากสึกออกมาก็ยังได้ไปช่วยงานอยู่ที่วัดศรีนวลกับสหายเก่า ซึ่งก็คือเสือดำนั่นเอง เสือใบหรือนายใบสะอาดดีได้ปิดตำนานของตนเองลงอย่างสงบในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริอายุรวมได้ เก้าสิบสี่ ปี ก่อนจากไปท่านได้ฝากข้อคิดที่เฉียบคมและจริงแท้ที่สุดไว้ว่า การเป็นโจรเป็นเสือมันไม่ดี ต้องอยู่แบบหลบหลบซ่อนๆ ทรัพย์สินที่ปล้นมาก็เป็นของร้อน อยู่กับเราได้ไม่นาน ให้ตั้งใจทำงานขยันหมั่นเพียรดีกว่า และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของสุภาพบุรุษเสือใบ ชายผู้จับปืนเพื่อทวงคืนความยุติธรรม แต่ก็ยังคงยึดมั่นในหลักการและคุณธรรมจนลมหายใจสุดท้าย ในตอนต่อไปซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ เราจะไปพบกับเสือผู้ลึกลับที่สุด ผู้ที่เรื่องราวของเขายังคงเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาคือเสือดำ พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ